มาเพื่อนๆ ขนมเส้นขนมเส้นมานี่ กินมือเด้อมานี่ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าค่ะทุกคน เทหวดลงไปเลยนี่ พอแล้วมันสิเค็ม ใส่กระส่ายหัวลงไป อืม ป่น ป่นใหม่ๆค่ะทุกคนนี่ ครัวมื้อเช้านี่ครัวเดียวนี่ คุณผัวเขาครัวบ่ได้ค่ะทุกคน อืมเอาละเผ็ดหลายมันสิท้อง สิเจ็บท้อง ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะ ข้าวคั่วค่ะทุกคน อืมบัดที่นี่มาเพื่อนๆค่ะ คักบ่พี่อ่ะ อืม สุดยอดเลย อืม หัวหอยค่ะทุกคน หัวหอย อืมมาเด้อจ้าอืม อืม อืม สุดยอดแล้ว อืม สตอเหลือส่ำนี้ล่ะ อืม หัวหอย ซื้อมา อืม อืม เบิดเท่านั้นเพื่อนค่ะ อืม มันก็สาย อืม หัวหอยเชอรี่ อืม อืม อ๋อหมด ดังหาย อืม สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเด้อไผหิว
Wolltest du heute noch einkaufen, Tim?
Jo.
อืม
Musst du aber überlegen, was du von Aldi kaufst. Weil Lidl hat zu.
เบิดทอนเพื่อนๆค่ะ ผัดกะเพรา
Hm. Brauchst noch ein bisschen Reis.
Hm?
ลูกชายจับข่าวสองเดียว
Ja.
ผัดกะเพราให้ Schatz, kannst du noch haben, ne? Kann doch nehmen, ne?
Mhm.
Nimm.
Nee, ich muss aber dann in die Küche und ich gehe nicht in die Küche.
Ist nicht mehr schlimm. Frag den Mann. Tim, kannst du für Papa holen?
Ich merke das sowieso nicht.
Kannst du ein bisschen für Papa holen?
Äh,
Ich gehe gucken.
ja.
Geh mal gucken, Schatz, erstmal. Ist nicht mehr schlimm. Und riecht auch nicht mehr. ใส่ซื้อกินเอาไว้ให้เพื่อนๆค่ะ
Das Fenster war ja die ganze Zeit auf eigentlich.
อืม
Eigentlich müsste sie rein können.
คุณที่รักว่าให้ซื้อกินเอาพะนะพริกป่นไผสิซื้อ ค้างแต่ว่ายามใด คั่วเอง กินเองแซ่บ สดสดใหม่ๆ อืม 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 แซ่บทุกคนค่ะ แซ่บค่ะ ก็ซ้ายใครมันเป็นตอนๆมักซ้าย มาเพื่อนๆค่ะ อืม หอย อืม I love you ก็หายพอพอ กันแล้ว
Ja, geht wieder, ne?
Hm?
Geht wieder, ne?
Geht wieder?
Naja.
อืม
Ein bisschen allergisch dagegen.
เอาล่ะเพื่อนๆ ค่ะ
Kommt, weil dein Hals so gereizt ist.
คลิป นี้เอาแค่นี้เนาะเดี๋ยวพี่บัว กินต่อ
Kommt mal zum Husten.
Ja.
ผู้ใดหิวมากินนำกันเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ